โอ้ยเปิดมากับหัวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อจ้า <coughs> กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องพบพ่อก็แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเห็นยังแม่ใหญ่จื้นนี่เนาะ อันนี้แม่ใหญ่จื้นเด้อจ้าแม่ใหญ่จื้นคนดังใน ติ๊กต็อก เลย <laughs> เพิ่นนั่นอันอันเต้นกับร้านเพิ่นเนาะอันเมื่อวานนี่พี่น้องแรกๆก็ไปหายร้านนั่นแหละบ่ให้ร้านนั่นลิ้น <coughs> ลิ้นน้ำตากแดด ร้านบัดเอาตู้ไปเปิดน้องกิกกี้กับแกมบุม ยายกันไปหายเนาะหายสุดท้ายบัด ไปเต้นนำกันกับหลานพี่น้องเอ้ยเฮาก็ว่าสิถ่ายลิ้นๆแล้วแล้วเฮาลง ติ๊กต็อก เพราะว่าเนาะมีคนติดใจพี่น้อง <coughs> เบิ่งแม่ใหญ่จื้นอยู่ แม่นแสนปลายผมบ่ โอ้แม่ใหญ่จื้นก็
เห็นเราเป็นคนดังเลย
กลายเป็นคนดังไปเลยใน ติ๊กต็อก เลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมะม่วงแผ่นเพราะได้ไปขาย
เห็ดมะม่วงแผ่นพี่น้อง ดีกว่าปลายมันเละเนาะ
โอ้ยมาไปตักพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อจ้า
อืม
พูดทุกคนเด้อป้าลุงเอ้ยสำบายดีเด้อ เฮ็ดมะม่วงแผ่น
เนี่ยจื้นเห็ดมะม่วงแผ่นได้พี่น้อง คนมาตลกตลกในจักหน่อยเนาะ เมื่อกี้นี่ก็หัวควันไม่จืดและยกหนึ่ง <laughs>
ได้เจ้ากระโตกมาใช้มาตากหวาใบแค่บาน
ได้จักโตกเลยป้าสี่เลย
สี่โตก
ตากให้มันแห้งแล้วก็สิมา มียาจืดก็สิมาตัดเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นล่อล่อล่อเข้าไปเนาะ ก็มีหลายวิธีเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังแบบ <coughs> บ่แห้งง่ายดอกพี่น้อง ประมาณจักแดดแม่
จักแล้วแต่มัน
อืม
มันแห้งมือได้กับแม่นมือนั่นแล้วมันแห้ง
<laughs> เก็บไว้ยากจะดอกนี่ ตากยายวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกระโตกกระบ่มีมาว่าตากเลยบาดนี้
กระโตกเบิดบาน
คือลายตายแท้บ่ คือว่าเห็ดน้อยเดียวหนึ่งน้ำบ่ ต้มบ่เสด็จบ่จัก
อืม ตอนนี้แม่จื้นเพิ่นเฮ็ดปักม่วงแผ่น
สบายดีปีใหม่เด้อจ้า
ผู้ใดมาเยี่ยมยามแม่จื้นสิได้กินบักม่วงแผ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ตากยายไว้แถวนี้แหละนี่ เอาไว้ลุ่มบ่ได้พี่น้องขี้ฝุ่นเนาะ พอบ้านเฮาพูนพุ่น ผู้ใดเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปตากอยู่ เทิงสายคาพ่อพี่น้องเทิงคาเฮือนพู้นแล้วเพิ่น
ค่าเฮือนแล้ว ตอนนี้ตากบ่ทันได้แล้วมาเที่ยว
ตอนนี้นะ โอ้ยโอ้ย
มันยังเป็นน้ำอยู่
กล้องก็ได้ แม่นตอนนี้ยังตากบ่ได้พี่น้องรอให้แบบว่ากำกามสักก่อนนะแม่
อืม
จังเอาขึ้นไปตากไว้เทิงพุ่น ใครอยากแดดแห้งแดดบ้านเฮาก็ได้ นี่ ให้เบิ่งเลยนะ เบิ่งใกล้ๆเลย อันนี้คือเฮาปั่นอะเด้อพี่น้องเด้อ เฮาใส่เครื่องปั่นปั่นเอาเนาะ
มือโบแมนมือไม่อยากจื้นขั้นดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คั้นบ่ได้บีบบ่ได้หยัง ปั่นเอาเฮ็ดแบบสะอาดสะอาดเลยพี่น้อง
ออก
และอันนี้เพิ่นก็ต้มมากะแล้วเนาะต้มให้สุกๆคนข้างนี้
ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเพราะว่ามะม่วงเฮามันก็หวานอยู่แล้ว อันนี้คือทางประเทศลาวเฮาเอิ้นว่า <coughs> มะม่วงแผ่นพี่น้อง ทางฝั่งไทยก็มีบ่แม่
นี่เบิด
มีเบิดเลยเนาะ มะม่วงแผ่นเพิ่นเอิ้น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเลาะๆน้อยๆน้อยๆ บางคนมักก็กินกับข้าวกับหยังเนาะ
นี่จืดนะกินกระป่นเด้อพี่น้องเอ้ย
<coughs>
กินกระป่นได้มะม่วงแผ่นนี่
กินกับป่น กับป่นหยังใหญ่
ป่นปลา
โอ้เมียจืนกินมะม่วงแผ่นกับป่นปลาเด้อว่าซั่น
เออ สำบายดีปีใหม่ พี่น้องเอ๋
โอ
ย
้
พี่น้องเอ๋ย ขอฝากความดีไปถึงญาติพี่น้องไก่ไก่อยู่เย็น ปีใหม่มาโหดแล้วให้เจ้าอยู่ เป็นสุข อันตรายภัยผิดบ่อยมีดอกมาตอง แนวบอดีอย่ามาใกล้โพยภัยให้หนีหลีกเด้อป้าเอ๋ยลุงเอ๋ย กับเพื่อเฮือนกันแลบ้านสาแล้วให้ปลอดภัย แม่นอยู่ไกลอยู่ไกลก็ยังดงดอกมาถึง คิดฮอดหลายเด้โน ยามเพิ่นกลับเมื่อเฮือนคิดฮอดหลายเดี๋ยวเด้เจ้า คิดเห็นเด้ แม่ใหญ่เอ๋ยลาผู้มาถึงบ้านเฮือนซานได้มากอดเด้โน แม่ใหญ่จืนคิดบ่หลักบ่แล้วคิดถึงเจ้าผู้จากไป ผู้ได้กลับต่อบ้านให้เจ้าอยู่เป็นดี ให้หอดเฮือนถึงซานถึงซานให้อยู่ดีสบายบ้าง แม่ใหญ่จืนอยู่พี่ขอผากเสียงลำเจ้าวอนวอน โอ้ยเด้นอถึงยามหลับยามนอนแม่ยายจืนคิดถึงเด้เจ้าบ่แล้วคิดเห็นหน้าแม่ยายเฮา แม่ป้าเฮาเพิ่นก็มาฮอดบ้านคิดแน่น้ำอีหลีได้เด้อ ผากคำหวังดอกไม้ตีส่งไปดอกถึงเจ้า แม่นอยู่เวียงยังบ่ได้กลับเมื่อบ้านเฮือนซานบ่ได้ ป่าเอ้ยเจ้าลุงเอ้ย คิดเห็นเด้เจ้าผู้ดีแท้แท้มาฮอดบ้านโอ้ยน้ำตาหย่อยเจ้ายาวลง ยามเจ้ากลับสู่บ้านยามว่าจากเฮินไป แสนอะไรอาวรณ์อาวรณ์ผากแต่เสียงดอกทั้งเจ้า แม่ยายจืนแล้วจนเหงาบอกกินข้าวบ่มีแห้งหอดสิยัง โอ้ยเจ้าผู้คิงบางบางเจ้าผู้งามเจ้าเท่เท่กลับแล้วแม่นอีหลี ปีใหม่มามือนี้เจ้าอยู่เป็นสุขเด้อป่าเอ๋ยลุงเอ๋ย อันตรายภัยพิษอย่าเกิดมาดอกคนเจ้า ย้ำว่าปุตตีน้อยบุตตากัสเสมอแน่ ปีใหม่มาปีหน้าเท่เท่มาเยี่ยมจะแลยาม ปีใหม่มาเท่เท่เพิ่นสิมาเวลอกมายาม เพิ่นสิมาดอกนอนเฮือนจะนอนเฮือนจะหนึ่งวันดอกแดนี่ เว้าอีหลีบ่นอฟ้าจะดีใจ จะนำแดง แม่ป้าเอ้ยดีใจนอคันแท้เธอ สบายมั่ง ให้อยู่เย็นโอ้ยเด้อนะ เออ ละนาง สบายดีเด้อพี่น้อง พี่หนาเพิ่นจะมาเยี่ยมแม่ยายจื้นนี่คือเก่าได้เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นเป็น <coughs> แม่ป้าพ่อลุงทั้ง เอฟ ซี ทั้งพุ่นแหละทั้งเมืองนอกพุ่นแหละเนาะ เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามแม่ใหญ่จื้นแม่ใหญ่จื้นก็เลยลำให้พรเพิ่นเรียกว่า แม่ใหญ่จื้นสิลำให้พร เอฟ ซี ทุกคนเนาะ <laughs>
เบิดทุกคนน่ะแล้ว
แม่นเบิดสักคนเนาะที่ว่าเขามาเบิ่งมาชม แม่จื้นกับตากมะม่วงไปนำล่ำไปนำพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเสียงแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง พอพังได้บ่หรือจังใด
ได้เสียงใหญ่จื้นนี่
ม่วนอยู่บ่ ขอคนละเม่นเด้อคันม่วนเด้อ สิอ่านให้แม่ใหญ่จื้นฟังเนาะ ถูกคอมเมนต์เลยเมื่อกี้นี่ก็อ่านให้เพิ่นฟังกันที่ว่าคอมเมนต์อยู่ ใน ติ๊กต็อก พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยิ้มบ่ฮุบเลยแม่ใหญ่จื้น มีแต่คนหัวขวัญเพิ่น ป้าแม่ได้จักถาดนี่นะ หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามถาดเลย
อ้าว
สิบสามถาดใหญ่พี่น้องเอ้ย มักม่วงแผ่นแม่ใหญ่จื้น
จังได้บ้านนี่ ไปตากทางใดเด้บ้านนี่เด้
ตากซ่อนๆกันไว้เท่านั้นแหละอืม
เฮ้ย หาหมองตากหมักม่วงสั้นแม่ยายจืดนี่มันน้อยโพดแล้วแหละคะแนวนี่
อืม
ตากหมักม่วงก็เต็มเลย
อืม
สั้นน้อยดอกพี่น้อง
เจ้าของหมกม่วงแผ่นนี่ บ่ว่าตี้ยังม่วงยังบ่แห้งลานสิมาลักกินแหละ
ย่านอยู่ยังว่าย่านแม่ยายจืดซูนบ่คออยู่เข้ามาหลักนี่ มาบายมักไอเล่เท่เล่เบิดเลยนี่
อืม <laughs> ตอนนี้ร้านเพิ่นออกหน้านะพี่น้อง นี่พี่น้องหมกม่วงก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยังบ่แห้งยังเก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ยรอให้แห้งๆบัดนี้เนาะ รสชาติก็เป็นหวานๆพี่น้อง เป็นหวานๆหอมๆหอมหมกม่วงเนาะพี่น้องเนาะ
กิน
น่ากินอะไรเนาะแม่อื
อืม
ม เอาเป็นสีแดดเนาะพี่น้องเนาะ ตากแดดอยู่ตอนนี้
เล่มกินน้ำหมอก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจ
พี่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 มาเบิ่งแม่ยายจืดเล่มอยู่พี่
ให้ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเด้อสบายดีพี่น้องป้าโถยายเห็ดแล้วอัน อืม โอ้ย <laughs> ยายเห็ดแล้วพุ่น <laughs> ลาลาลา อืม แม่จืดขอลาก่อน แดดบ้านเฮา แบบนี้เลยพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ